วันนี้เราจะมาทำไก่ย่างสูตรหมักเบียร์ หนังกรอบหอมกระเทียมพริกไทย โดยใช้เตาอบหม้อลมร้อน โดยใช้ไก่น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลบวกลบ เพื่อไม่ใหญ่เกินไปจนเข้าหม้อไม่ได้ นำสามเกลอที่ตำเอาไว้แล้วมาทาให้ทั่วตัวไก่ ด้านหน้าด้านหลัง ใส่กระเทียมผงเพิ่มเติมลงไป ซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวสองช้อนโต๊ะ พริกไทยดำตามชอบ น้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ทาคลุกให้ทั่วตัวไก่ด้านหน้าและด้านหลัง หมักไว้สักครึ่งชั่วโมง หลังจากครบครึ่งชั่วโมงแล้วเทเบียร์ลงไปประมาณครึ่งขวด ซีลพลาสติกแล้วใส่ตู้เย็นค้างไว้ประมาณหกชั่วโมง พอครบตามเวลาแล้วเอามาอบด้วยหม้ออบลมร้อน โดยเอาด้านหนังไว้ด้านบนก่อน ใช้เวลาอบประมาณสามสิบนาที หลังจากครบตามเวลาแล้วนำมากลับด้าน แล้วอบอีกประมาณสิบนาที หลังจากนั้นก็มา enjoy อร่อยกันทั้งบ้าน ทานให้อร่อยนะครับ